วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบฟอเรสต์ คืนวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2023 เวลา 3 ทุ่มก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลที่จะได้เล่นในสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีม นอตติงแฮมฟอเรสต์โดยการพบกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่ายเอาชนะฟอเรสต์ได้ 3-2 สำหรับรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนโดยลงสนามไปแล้ว 9 เกมเก็บชัยชนะได้ 6 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกมมี 20 คะแนน สำหรับการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 1 เกม ส่วนเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาลงสนามนั้นก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะทีมตูลูสได้ 5-1 ในศึกยูโรปาลีกสำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีนักเตะที่หมดสิทธิ์ลงสนาม คือเคอร์ติสโจนที่มีโทษแบนและ บาดเจ็บอีก 2 คนคือแอนดรูโรเบร์ตสันกับติอาโกอัลกันตาลาส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนั้นก็นำโดยไลอันกาเวอร์สเบิร์กโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวินนูนเยส ลุยส์ ดิอาสมากันที่ความพร้อมของฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์กันบ้างสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนโดยลงสนามไปแล้ว 9 เกมเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเสมอ 4 เกมแพ้ 3 เกมมี 10 คะแนน ในส่วนของผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามทุกรายการนั้นก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอ 4 เกมและแพ้ 1 เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามพวกเขานั้นก็เปิดบ้านเสมอกับทีมลูตันทาวน์ 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนั้นก็ประกอบไปด้วย เฟลิเป้ กอนซาโล มอนติเอล ดานิโล คาลัม ฮัสสัน โอดอย ดิวอกโอลิกี้ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดยมอร์แกน กิฟไวท์ คริสวูด แอนโทนี อีลังกา สำหรับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้คือลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ได้ด้วยสกอร์ 2-0